สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน 6 สิงหาคม 2567 2 ทุ่มเศษๆนะครับก็มาสวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศ พี่น้องอสสชาวกรุงเทพมหานครครับ เดือนสิงหาคม 2567 นี้หักฌกสอสมเท่าไหร่สำหรับคนที่เป็นสมาชิกฌกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับ 15 สิงหาคมครับค่าบริการอสมรับ 2,000 บาทนะครับ ส่วนการหักสมาชิกฌกสอสมก็จะหัก 15 สิงหาคมเช่นเดียวกัน ก็จะหักทั้งคู่สมรสอสมที่เป็นสมาชิกฌกสอสมหักเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่สมัครเป็นสมาชิกฌกสอสม หักทั้งพี่น้องอสมรายใดที่เป็นสมาชิกฌกสอสมก็จะหักครับ โดยในวันที่ 15 หักเท่าไหร่ดูรายละเอียดครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากสมาคมฌกสอสมนะครับแห่งประเทศไทยนะครับสมาชิกปัจจุบัน มีการประชุมกันเมื่อวานนี้ 5 สิงหาคมนะครับสรุปออกมาแล้วสมาชิกปัจจุบัน 1,342,771 คนหมายถึงสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับและกลุ่มนี้แหละจะถูกหักเงินไปช่วย สมาชิกที่เสียชีวิตเดือนนี้ครับ โดย ถ้ามีสมาชิกเสียชีวิต1รายจะหักช่วย41 สตางค์นะครับ หักจากสมาชิกคนละ41 สตางค์ไปช่วยถ้ามีผู้เสียชีวิต1รายนะครับ ซึ่ง รอบนี้จะหักวันที่15 สิงหาคมนี้นะครับหักไปช่วยผู้เสียชีวิต866 คนนะครับซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตที่ทายาทสมาชิกส่งเรื่อง ขอรับเงินฌกสอสมถึงสมาคมในช่วง 29 มิถุนายน 67 ถึง 28 กรกฎาคม 67 นะครับ866 คนนะครับ ยอดหักวันที่ 15 สิงหาคมก็จะเท่ากับ หักจากสมาชิกทุกคนนะครับคนละ355 บาท 6 สตางค์นะครับ355 บาท 6 สตางค์นี่ก็คือเอา จำนวนผู้เสียชีวิต866 คนนะครับ คูณด้วย 0.41 บาทหรือคูณด้วย41 สตางค์นะครับ866คูณ 0.41 ก็จะเป็น 355.06 บาทนะครับนี่แหละครับยอดหักวันที่ 15 สิงหาคมนี้นะครับใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆหักเท่านี้ครับส่วนใครมีค้างจ่ายเดือนก่อนๆใครค้างหลายเดือนก็มีรายการหักเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ตามรายการที่ตนเองค้างนะครับ ยอดเงินที่จะหักได้ครับในวันที่ 15 สิงหาคมนี้ครับ หากหักจากสมาชิกได้ครบทุกคนซึ่งสมาชิกมีทั้งหมด 1,342,771 คนหากคนละ41 สตางค์ก็เอาคูณด้วย 0.41 จะเป็นยอดเงินที่หักได้ครับ 553,336 บาท 11 สตางค์นะครับ นี่คือถ้ายอดหักถ้าหักได้ครบโดยไม่มีใครหักไม่ได้เลยนะครับในวันที่15สิงหาคมเนี่ยจะได้เงินเท่านี้ แต่ว่าเวลาโอนให้กับทายาทผู้เสียชีวิต866คน ไม่ได้โอนเต็มนี้นะครับเขามีการหักไว้ 1% ไว้เป็นค่าใช้จ่ายของสมาคมนะครับ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของสมาคม หลังหัก 1% แล้ว ทายาทจะได้รับการโอน 545,030 บาท 45 สตางค์ ซึ่งจะโอนหลังจากหักวันที่15สิงหาคมประมาณ1สัปดาห์ ก็ราวๆวันที่22สิงหาไม่เกิน22สิงหา หรือไม่เกิน23สิงหาทำนองนี้ครับโอน ยอดที่เห็นนี่ ที่จะโอนนี้ 545,030.45 บาทนี้ อันนี้หมายถึงหักได้ครบทุกรายนะครับ แต่ถ้าในวันที่15สิงหาคมหักได้ไม่ครบทุกราย เขาก็จะโอนภายในไม่เกิน1สัปดาห์หลังจากหักหลังจากวันที่15สิงหาคมนี่แหละภายในไม่เกิน1สัปดาห์หลังจากหักได้แล้วเนี่ยก็จะโอนถ้าหักได้ไม่ครบเขาก็จะโอนยอดตามที่หักได้ก่อน เขาเรียกว่าโอนครั้งที่1โอนเท่าที่หักได้วันที่15สิงหาคมไปก่อนที่เหลือเขาจะตามหักจากสมาชิกพอตามหักจากสมาชิกได้ก็จะโอนอีกภายใน90วันหลังจาก การโอนครั้งแรก คำว่า หักโอนอีกภายใน90วันหลังจากการโอนครั้งแรกนี่คือหลักเกณฑ์แต่ที่ผ่านมาก็มีสมาชิกบ่นเหมือนกันว่า ลูกหลานสมาชิกบ่นเหมือนกันว่าเกิน90วันแล้วยังไม่ได้รอบ2ถ้าใครยังไม่ได้รอบ2ก็ต้องติดต่อคุณหมอรพสตเพื่อประสานสมาคมอีกครั้งว่าจะโอนอีกเมื่อไหร่ในกรณีใครเกิน90วันไปติดต่อคุณหมอรพสตนะครับ เอาละครับนี่คือรายละเอียดเกี่ยวกับ ยอดหักฌกส อสมที่จะหักเดือนสิงหาคมนี้หักวันที่15สิงหาคมและทายาทจะได้ 545,030 บาท 45 สตางค์นะครับ นี่ทายาทจะได้ ส่วนยอดหักที่จะหักจากพี่น้องอสมก็หักคนละ 355.06 บาทใครไม่ค้างจ่ายหักเท่านี้ใครค้างจ่ายเดือนก่อนหักมากกว่านี้15สิงหาคมนี้นะครับส่วนรายชื่อสมาชิกเสียชีวิต866ราย รอข้อมูลจากสมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทยครับเขาขึ้นข่าวทางเว็บไซต์เมื่อไหร่เราจะนำลิงก์มาให้พี่น้องกดดูในคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้แจ้ง เกี่ยวกับหักฌกส อสม เดือนสิงหาคมไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ